คลิปนี้นะคะจะลองใช้ Moka pot นะคะ มาใช้กับเตาถ่านดูนะคะว่ากาแฟจะออกไหม ขั้นตอนแรกตักกาแฟลงไปก่อนนะคะ ตักให้เต็มนะ
เพราะว่าเครื่องที่เราชงเนี่ยมันเป็น Moka pot เราไม่ได้ใช้เครื่องที่มีแรงดันไอน้ำสูงนะครับ ลูกค้าคุณมีหน้าที่ทานคุณต้องชม นี่มันคือศิลปะ
ผมแค่เงียบๆ
โอเคจริงต้องมีสองเตาเว้ยตัวหนึ่ง
หรอ
นะฮะ ร้อนเลยเนี่ย
หูหลุดจ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นผูไม้ให้
ต่อก้านแล้วจ้าเฮ้ยต่อได้ด้วยนะ แล้วก็เอาไปที่ตั้งไฟ
มานี่
โอ้ปวดหัวเว้ย
ถ้าพูดกับผมพูดไงก็ได้แต่นี่แฟน
เร่งไฟนะครับ
คลิปนี้ยังไม่ออกสื่อไม่ได้นะแต่พอเปิดมันเลยไม่มาไง
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เปิดมันไฟ
อู้มาแล้วมาแล้ว นี้ย้ายมาใช้เตาแก๊สนะคะอู้ออกดีมากเลยตอนนี้ โดยสรุปนะคะ พอเราเอา Moka pot ไปใช้กับเตาแก๊ส น้ำกาแฟออกได้ดีกว่าใช้เตาถ่านนะคะ เตาถ่านจะช้ากว่าค่ะ ซึ่งการชงกาแฟนะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างหลากหลายมากเลยค่ะ แล้วแต่คนชอบ บางคนชอบใส่นมแบบตามคลิปเลยนะคะ ใส่นมข้นหวาน แล้วก็บางคนใส่น้ำตาลอ้อยด้วย บางคนชอบที่จะทานเป็นกาแฟดำเลย ทานจาก Moka pot พ่อของดิฉันสามารถทานจาก Moka pot แบบเพียวๆได้เลย แต่แฟนของดิฉันสามารถกินแบบ Moka pot แล้วต้องเติมน้ำเพราะว่านางบอกเข้มไป แล้วคุณล่ะชอบกาแฟแบบไหนชงแบบไหนกัน ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ